ตัวมันขนาด มาตัวมัน ทักทายสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ปันบ้านเฮาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดแหวตูน น้ำเดียว มาเบิ่งวิธีเฮ็ดแหวตูน และก็ เฮ็ดแล้วก็ท่ายามพร้อมว่ามันจะถือหรือบ่ถือ หาวิธียามเดาะตอนที่เฮ็ดแล้วเฉยมื้ออื่นเช้าพุ่นละยังยาม หลังจากที่เฮาเฮ็ดนะ ตอนเช้าเพราะว่าลม มันเข้าหูมันล่ะมันจะออกมาคดมายุนเนาะมันยังมีถือถ้าเฮ็ดแล้วล่ะถ้า มายามรถมันมีถือได้ เฮาต้อง รอเพราะว่าลมมันเข้าหูแล้วมันเย็นละ มันจะได้ออกมาควัด ยุน ทางนั้นก็มีถือ ตอนนี้ก็ เฮาเห็นหูมาแล้วเนาะ สองหูพี่น้องเอ้ยนี่เฮาขุดเบิ่งแล้วล่ะ นี่สองคู่อี คู่นี้ ตอนตั้งพิษคิดว่าเป็นหู้กระปู แต่ขุดเข้าไปแล้วพอหู้เยอะมันนี่แม่นเป็นหู้ตูนสองหู้ ก็เลยทดลองเฮ็ดลองเบิ่งมื้อนี้นะ ว่ามันจะถือบ่หรือบ่ถือ ลุยลำเดียวเลยเนาะ น่ะนี่ได้หูมันเลยน้องเอ้ย นี่หูมัน ขุดลงไปมันจะมีหูเนาะ เบิ่งชื่อคือแล้วแม่นตูนตัวน้อยมีแม่นเอาตูนตัวเยอะ เดี๋ยวลองมาขุดคุยนี้ เดี๋ยวลองมาขุดคุยนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะเฮ็ดเจ้าหูนี่เนาะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ของเฮาก่อน อุปกรณ์ที่ใช้เฮ็ดกะ เคอได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเชอะกะเคอแล้วก็ใช้ไม้ไผ่ไม้นะ ไม้ไผ่นั่นแหละไม้บ่ง เดี๋ยวทำการ เฮ็ดก่อน เราจะใช้เคอนี่ละ จนซื้อนี่ดอกมันก็เฮาแย่ขึ้นนี่อีกเนาะพี่น้อง แย่ขึ้นหูตัวนี้อีก ทิ้งไว้ คือเฮาจะมีให้เห็นเคอเนาะอยู่นี่นี่นะ เฮาต้องเอาขี้ดินถมไว้ แต่เห็นเคอมันออกมามันจะกัดเคอตัวนี้ก่อนมันมีท่านถือช้ำ กัดเคอตัวนี้ละคาดก่อน ต่อไปเราใช้ เสื้อเส้นที่สอง เดี๋ยวต่อไปทำการถมได้บัดนี้ กลางแล้วล่ะ ນີ້ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ. ຖ້າຕຸ່ນອອກມາເນາະ ມັນຈະກັດເສັ້ນນີ້ກ່ອນ ກັດເສັ້ນນີ້ ເພາະວ່າເສັ້ນນີ້ບັງທາງມັນເດ້. ເສັ້ນນີ້ມັນເປັນຕົວແຍກຄໍ ເສັ້ນນີ້ ເສັ້ນນີ້ຍານນີ້ ເສັ້ນນີ້ຕຶງ. ຄັນແຫວກະ ດຽວມື້ອື່ນເຊົ້າພຸ້ນລະ ຈະພາພີ່ນ້ອງມາຢາມບັດນີ້. ດຽວມາເບິ່ງນຳດຽວວ່າ ລະຫວ່າງເຮົາເຮັດຄລິບກ່ອນນະ ເຮົາເຊີກັບເອົາເນາະ ຖືກກັບນະ ມີພາດ. ແຕ່ຄລິບນີ້ເຮັດແຫວເອົາຄລິບນີ້ ວ່າມັນຈະຖືກຄືກັບບໍ່ ເຊີກັບບໍ່. ເຮົາເຮັດແຫວວ່າມັນລະເປັນແນວເລີ. ດຽວມື້ອື່ນເຊົ້າຈະພາພີ່ນ້ອງມາຢາມນຳດຽວ ມາເບິ່ງນຳດຽວ. ດຽວຕອນນີ້ລໍມື້ອື່ນເຊົ້າເນາະ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ເວລາໄປຢາມແຫວຕູນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກມື້ທີ່ເຮົາເຮັດມື້ອື່ນເຊົ້າຫັ້ນ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມາ. ມື້ທີສອງໝູ່ຍັງມາ ມາມື້ນີ້ລະເປັນມື້ທີສອງ ເພາະມື້ນັ້ນນະເຮົາບໍ່ສະບາຍ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມາຢາມ. ຕອນນີ້ເຮົາໄດ້ມາຢາມມາຮອດແຫວແລ້ວນະຮະ. ປີຖືຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກັດຂາດ ກັດຂາດໝົດ ຄັນແຫວເຮົາກະ ດຽວເຮົາເບິ່ງຂຸຍທີ່ເຮົາ ບ່ອນໂຕທີ່ເຮົາເຮັດນະ. ມັນຍຸນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍຸນນະ ຍຸນຕັນນະ ຍຸນຕັນ. ເຮົາເບິ່ງຂຸຍນີ້ອີກ ທີ່ຂຸດມານັ້ນນະ. ຕົວນີ້ກໍຍຸນຄືດຽວ ຕົວນີ້ກໍເຮັດແຫວວິຖື ແຕ່ເຮົາກໍມີຍອມມື້ນີ້ ເຮົາຈະເອົາກັບມາເຊີບັດນີ້ ສູດເກົ່າ ເພາະສູດເຮັດແຫວນີ້ ມັນຍະຖື ມັນອອກມາແລ້ວມັນກັດເຊີແລ້ວມັນຂາດ ທຳໃຫ້ມັນລັນກ່ອນ ແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ແຍກຄໍມັນຊ້ຳ. ຄັນກັບນະ ມັນໜ້າຈະໄດ້ກວ່າແຫວເນາະ. ດຽວເຮົາຈະເອົາກັບມາເຊີເລີຍດີກວ່າ. ນີ້ເຮົາຈະໃຊ້ກັບຕົວນີ້ແຫຼະ ມາເຊີ ເຊີຢູ່ນີ້ ຂຸດເຮັດຄືເກົ່າ. ເຮົາຈະເອົາເບີຕອງມາວາງ ມາໄມ້ມາລຽງ ແລ້ວກໍເບີຕອງວາງ ແລ້ວກໍຖົມຄືເກົ່າ ຄືດຽວກັບໂຕແຫວເຮົາເຮັດ ແຕ່ວ່າເຮົາໃຊ້ກັບແທນ. ເຫຍື່ອທີ່ໃຊ້ກໍໃຊ້ມັນຕົ້ນນະ ມັນຕົ້ນຫົວເຫຍື່ອໄດ໋.
ตุ่นนะมีอยู่สองคุยตุ่นนะระหว่างคุยนี้กับคุยนี้ แต่ว่าตุ่นนะมันอยู่ในจอมโพนนี่ ตุ่นนะถ้าเฮาขุดนะขุดบ่ได้ดอกเพราะมันอยู่จอมโพนนี่มันเยอะมันโดนเข้าไปอยู่ในจอมโพนนี่ คันนี้มีจอมโพนเฮาจะขุดให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันอยู่เลิกซำเลอตุ่นอันนี้มันมีจอมโพนคือแล้วเฮาบีเซง เพราะมันอยู่ในจอมโพนนี่ตุ่นนี่ตุ่นมันเคยอยู่จอมโพน เฮาเคยขุดมาก่อนแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราลงมือ เชื่อกับดักเลยดีกว่า ถมแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอาถมแล้วล่ะ เขาก็จงหูมันไว้ให้ลมมันเฮาให้ลมมันตีเฮาหูมันนี่มันจะได้ออกมาออกมาแล้วก็มันจะถือกับเฮา ถ้าเฮาปิดไว้แนวนี้ ปิดตันหมด ลมมันจะมีเฮาหูมันจะมีถือกับเฮาเนาะตอนนี้ก็เหลือแต่ มายามบัดนี้ มื้อเช้าพุ่นละจะพาพี่น้องมายามเบิ่งอีกเทื่อนึง ว่ามันจะถือบ่หรือว่ามันจะเป็นคือแหวเฮาบ่ มันน่าจะผิดพลาด ข่าวนี้นะ เดี๋ยวรอลุ้นนำเดียวเนาะ ตอนนี้พาพี่น้องไปยาม กับดักตุ่น เดี๋ยวไปฮอดเดี๋ยวเขาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่ ໃຊ້ເວລາຜ່ານໄປສີ່ມື້ ມື້ນີ້ມື້ທີຫ້າ ເຮົາຈະມາຢາມອີກເທື່ອໜຶ່ງກັບດັກຕຸ່ນ ວ່າມັນຈະຖືກບໍ່ ຫຼືບໍ່ຖືກ. ສາມມື້ສີ່ມື້ນະ ຄືເຮົາມາຢາມເຮົາເລີຍບໍ່ຖືກ ຢາມເລີຍບໍ່ຖືກ. ມື້ນີ້ມື້ທີຫ້າແລ້ວ ເຮົາຈະມາຢາມ ພາພີ່ນ້ອງມາຢາມອີກ. ແຕ່ເຮົາກໍຍັງມີຍອມ ມີຍອມໃຫ້ມັນອອກກັບຂອງເຮົາ ເຮົາຈະເຊື່ອປາແຊ່ໄວ້ເດ້. ຖືກໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂຕ ຫາກໍເຫັນຖືກດຽວນີ້. ເຊື່ອກັບດັກຕຸ່ນຍາມນີ້ຍະຖືກ ເພາະມັນມີລົມ ມັນມີຄ່ອຍອອກ. ຫ້າມື້ຄັກໆຈຶ່ງໄດ້ຖືກ. ໄດ້ອັນນີ້ແຫຼະກິນງ່າຍມື້ນີ້. ຕຸ່ນໜ້າແຫວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ໜູຖືແຫວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຳບາຍ. ມີສອງໂຕ.
ເພມັນ ໂອ້ຍ ເພແຕະລະ ຂີ້ພົນແຕະລະ. ໂອ້ ນີ້ ຕົວມັນຂະໜາດ.
ສຸກແລ້ວ ກິນໃນບາດນີ້. ໂອ້ ທັນສຸກຄັກ. ປີ້ງຕຸ່ນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າທ່ຽງ ມາຕົວມັນທັນສຸກບໍ່? ເປັນໄງ ແຈ່ວ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ພ້ອມດຽວເດີ. ປີ້ງໜູທັນສຸກ ສຸກກັບປີ້ງຕຸ່ນ. ມາເຈີ ນີ້ ນີ້ເອົາມາ ມາເອົາຕົວເຂົ້າເທົ່ານັ້ນມາ. ຕ້ອງໃສ່ແກງ. ປີ້ງໜູ ສຸກລະ. ມັນທັງຂີ້ມາເລີຍໄດ໋ ຫຳມັນ ຫຳໜູນີ້. ປີ້ງກໍມີທ່າເກີທ່າເຜີພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ເຫຼືອກໍມີ. ແພ້ຕຸ່ນແຊບກວ່າ. ກິນຢູ່ກາງປ່າ ໃຊ້ໃບຕອງເຮັດຖ້ວຍ.
มันหยาบนะ ยามตุ่น หยาบเนาะ น้ำอ้อยอยู่ นี่ยามหยาบก็ยามตุ่น
ขี้แก่ขี้ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้เนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวพบเดี๋ยวใหม่ ขอกินข้าวก่อน ไปละ บ๊ายบาย ไปดี.